ไข่เดียว
เออมันมีสองไข่ตัวนี้มันไข่เยี่ยวม้าดิ เขาจะเห็ดจากไหนเฮ็ดเองอ่ะ
อ๋อ อันนี้ไข่เหี่ยวหมาอันนี้ไข่เหี่ยวสาก
โอ้สิเอา ตัวนี้มันสีเข้ม
อันนี้ห้องแท้น้ำกินหลายกับบดีอยู่บ้านฮะ
เป็นยังไง อิ่ม
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบก
มาพี่
ผมแจ็คแป๊บโฮ
โอ้ยพี่
เนี่ยเมื่อกี้
อ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เอาแบบเมื่อกี้เอาแบบเมื่อกี้
อะไรนะ
เอาแบบเมื่อกี้แบบแจ็คแป๊บโพให้แบบแจ็คแป๊บโพ
สวัสดีครับผม โตหนู
สบายดีทุกคนเนาะอยู่กับเฮาคือเก่าเนาะสอง TONOU FAMILY เนาะกับแม็กเนาะวันนี้ก็มาแวะอยู่มาแวะกินข้าวอยู่ปากซัน
มีชิ้นแหง
บ่ซึ่งว่าเป็นแวะกินข้าวดอก เป็นมากินตำสมนั่นเนาะอ่านตำสมแซ่บๆอยู่ปากซันเป็นนี่แหละ
เคยเห็นบ่ไข่
เออไข่แดง
ไข่บัว ไข่แดง
เออมันมีสองไข่ตัวนี้มันไข่เยี่ยวม้าดิ เขาจะเห็ดจากไหนเฮ็ดเองอ่ะ
อ๋อ อันนี้ไข่เหี่ยวหมาอันนี้ไข่เหี่ยวสาก
โอ้สิเอา ตัวนี้มันสีเข้มกว่าเหี่ยวสามมันสีเข้มกว่าเหี่ยวหมาเนาะ
เข้มกว่า
อันนี้เด้อันนี้เด้ แคบหมู
แคบหมูหมา
แคบหมูแคบหมูแคบหมี
แคบ ให้ดูหน่อย
เอา เนาะ
ไปต่อ
ไปต่อ
นี่มันเลือดต้ม
มีอะไรบ่มีอะไรบ่
ฮะ บ่มีแนวลิ้น
อู้หานี่มาย่ำไรมาไหนมาหันอยู่เนาะ
คนป่วย10 คน
มากินเขาบ่มาหัน
ยัน
อ่ะ
ยันตัวว่าท่านหมอ
เออ
ให้แก้เสื้อแล้วไปต่อเดียวนะ แก้เสื้อนะ
โอ้น้องกด
หมอที่เก้าหมอที่10แล้วล่มเนี้ย
โอ้ยไอ้หน่อยเนาะ
ปวดเขียว
คนมีเพลงใหม่เฮ้าเหมือนเพลงใหม่โซ
มึงก็ตีปวด
เพลงชื่อว่า
เพลงชื่อว่า
เจ็บเข่า
เพลงชื่ออย่างไอ้หน่อย
เพลง
เกี่ยวกับไฟก็คือแค่
ผู้บ่าวมือสอง
อืม
แล้วน้องสีสนใจอ้ายบ่
ซื้อแล้วปักคนเจ็บมันแมน
เนาะอาหารเนาะมัน มีข้าวเหนียวอยู่นี่ก็มีดิ
ไอ้ชื่ออะไรโทรศัพท์ตะกี้ไอ้โมบาย
ตอนนี้เขามาฮอดใจแล้ว
ตอนนี้เขามาหอดปากสั้นแล้วเนาะ
ยังเหลืออีกจักลัก
ยังเหนื่อยจังลัก
150
มันบอก150กว่ามันหอด
บ่150
จังหน่อยนะ
มาถึงดิ
150ป้ายเขาเขียนบอกอยู่
อู้จะมาจะห้องเพลงร้ายจะจึงจักเนาะ
มาตลอด
มาตลอดสิ
เดี๋ยวสิเห็ดแบบในห้าง เจอจานแบบอะไร
โอ้เสียแบบไรเสียแบบไร
มันตกนี่เดี๋ยวมันกลายไปหมด
เนี่ยพี่สมบูรณ์
มานางมาสุดท้ายนะครับนางสบายอยู่ตัวแล้วนางสบายเพราะนางทั้งหน้านางหมองที่ว่าเขาตายเบิ้งว่านี่แหละ
อันต้นเลยรอดเนาะไปอยู่ทางนั้น
แม่นต้นรอดมันหลอด
เป่าไปทาง
มันหลอดไปทางหลัง
สมแมว
ครับ
เนี่ยเชื่อแค่หนึ่ง
หาเมา เขากำลังหุ่มมาใหม่ว่า บางทีเขาอาจจะได้ทายประมาณ2เพลงอยู่ โรงพยาบาลเนาะ ไอโซห่านเพื่อนซื้อห่านยังไอโซ ห่านจะมากินซื้อยัง
กูกันจะมา ตลอด
โอ้ห่านตัวเป็ด
ตัวไก่เอ๊ะ
ซื้อมาตลอด
ก็ แต่ว่า ถามเจ้าของห่านที่เราไปจีหูว่าสื่อห่านเนี่ยแต่ก็เคยมาตลอดก็เลยมา
มาเลยแม่
มานะแม่มาถ่าแม่
เห็นเป็นอย่างนี้เพื่อไปขับรถอยู่นะเห็นเป็น
มังกรูดขอจะหมกดู ขอจะหมกดู
ยังคิดอยู่
บ้าน
โอ้ยังคิดอยู่เอาไปก่อนก่อนไปก่อน
ข้าวเหนียวเนี่ย
หมูยังนอ
ไอ้โยสั่งแล้วข้าวเหนียว
นั่งอยู่ซื่อนั่งนี่มันแข็งๆมันอยากเด้อเด้อเด้อ เอามีกับขึ้นได้ไหม เอาลี่มันเด้อ
คือว่ากูเจอแล้วอ่ะ
ก็มาข้างก็
เจอแล้ว
แลบลิ้นออกเองแบบ
ได้เขาจะบอกให้ตัวเอง
โอ้ นอนในเมื่อไหร่นอนในเมื่อแบบนั่นเลยป่ะ เรียกเลยโอ้จะโหดแท้
เก็บหมดละ
ว่ามันเป็นเนี่ย เรียบแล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 บ
โอ้หมอเจียบสงสัยตา
พี่ก็บอก
สงสัยมันตรงจุด
ป่า
เดี๋ยวมันคือมันยากแล้วทางมานั่งนะกูเจ็บคอ
พี่ บอกป่า
แม่
ลุยเลยนะ
สั่งบริสั่งเขาบ่
ยังว่าสั่งไปแล้ว10 อันบางนี่สิตามกูอยู่
เขาบ่หูดิ
สั่ง
มึงที่หายน้องหายนงมึงที่นี่ทุกคนมึงที่หาย
บ่แม่นหายกูบอกไปหลายเทื่อแล้วว่าสั่งไปแล้วสั่งไปแล้ว
เขาด่ามึงอย่าซื้อ
ใช่ไหม
บอกว่าเฮาบ่หู แบบว่าตอนไอ้โซเราบอกนะเฮาบ่ได้บอกกับเราน่าจะบอกปืนแล้วก็ตอนพรีสื่อเสียงเฮาถาม
บอกมึงอะไรเมื่อกี้มึงต้อง
แม่นเหรอ
ลูกแค่ขาดแรงมาสมคือแกกินเดี๋ยวอ้าวกินครับกินเย็นเสียไปเลยมันแห้งขา เจอน้ำเย็นแน่หมด วิ่งมาวิ่งไปเลยสิ เรื่องสิ นี่แล้ว แล้วจากมากกว่ากับนี่แก้ขาขาเดียวเลย
ใช่เว้ย
มันจะแก้ขาเนี่ย
บรรยากาศได้หาดมันเนาะ
จำแค่
หาดใหญ่ แบบผ่านบ่อยนะบ้านนี่นะ
แมนท่านมาบอกสั้นมาเวียนี่แซ่บ บ่เลยโปรโมทยังหรอกแต่ว่าเขากินตลอด
นะไม่เอาออกของเล่มแล้ว
แซ่บ
เรือไพ่ที่เบิงอยู่ปากสั้นเนาะมีหาดอื่นที่แบบ เป็นโลเคชั่นที่วันแนะนำซะ เขาก็สิพร้อมจะไปกินเนาะคันเฉียวน้ำอ่ะ ที่แนะนำนะขอหานที่แบบโอเคโอเคแบบคนสถานที่แบบคนอยู่นี่นะ
ไม่ใช่แม่ค้าได้เด็ด
เรื่องหาสาวหน่อย
มันไม่ต้องมาคนแบบอยู่กับพื้นที่นะแนะนำมากนะเอาคนพื้นที่เด้อแบบเขาจะสิหูแบบเพราะ เขาบอกเป็นคนพื้นที่นะเขาอาจจะบ่หูแบบหาได้มันโอเค
พอแบบโลเนาะแบบซิ่ง
แบบซิ่งก็ต้องขึ้นไม่สินะ
บอกเรื่องตำ
โอ้
เอ้ามาแล้ว
โม่ไปเดี๋ยวนี้ก็มันก็นี่เด้ตอนนั้นสมัยเรียนน้ำกันมันก็มักตำสมอยู่ หลังจากเรียนจบม.ปลายมันก็ตัดสินใจประกอบอาชีพเลยนะบ่ไปเรียนต่อ
เออ
แม่นก็มาเฮ็ดอาหารตำสมนี่แหละ ขาย ก็ขายดีอยู่
เอาไปขายตำสม
ขายตำสม ขายสมเมื่อลูกค้าหลายนะ ขายได้มาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้นี่ หานมันนี่ แต่ก่อนมีหานเดียวแต่เดียวนี่นะโว้
โอ้บ่มีเลยบ่มีหานเลย
ไปยัง
ฮอดแล้วฮอดแล้วโอ้ย
เนี่ยเก่าสาขายังนั้นเนี่ยเที่ยวมาตลอด
ไก่สอดจุดพิษเหรอไก่สอดจุดพิษเหรอ
มาบัดนี้
ยังหล่นดียังหล่นอยู่ดี
ลูกค้ายังเที่ยวมาตลอด
ตั้งแต่หนีห้าเวียงจันทน์ยังอันนั้นอเมซอนจากบอลปะ
โอ้
น่าจะบอลเดียว สอง
สองสองสองไหนจะสองบอล
ขั้นซองเป็นไก่ห่อที มีแต่ว่า จมไป <laughs> เกี๊ยวเลย กินตามสม
บอสกินในตามันสื่นกินในตามันสื่น มาเขาเรื่องพี่ปอมขึ้นพี่ปอมขึ้น
กินตาสิ
ตรงนี้เยอะ
เออ
เอาติดกันไก่ผมเบิดดอก
เอ๊ะกูกิน
สมนะ
เอาล่ะตอนนี้
เราต่อดิ ฮอดตอนที่ว่ายังเหนียวแหน่นคือเราเนี่ย
ลูกค้าหน้าแน่น
เหนียวแหน่น
มันจนแบบ จ้างคนมาเห็ดซอยอะไรแบบนี้ธุรกิจมันก็เริ่มไปได้ดีมันแต่ว่าจ้างคนมาซอยลูกน้องมาหลายจนนี่เลยมันบ่ได้เห็ด บ่ได้เห็ดบ่ได้จับบ่ได้บาย
ไม่ใช่ลูกน้องเฮ็ดไม่ใช่ลูกน้องเฮ็ด
มองขายหาแล้วมันเจ๊งที่จ้างลูกน้องหลายคน โอ้ย หานเดียวลูกน้องเต็มอยู่
ตัวเบอร์แล้วมากินของนั่นดิ
แล้วก็จะทำ
ดิบ ป่วยอ่ะไปตรวจ หมอก็ตรวจปึ๊บ เป็นยังไงมาถาม เป็นยังไงหมอแล้วบอกว่า อยู่ดีบดนแล้ว ตกใจแล้ว
หนึ่งความหนึ่งไม่ใช่ป่ะ ห้องหน้า
มันเป็นโรคหายป่ะ
หมอ
แล้วบอกว่าจากนั้นก็ปิดฮะ นั่นก็ปิด
ไม่ยัง
ได้อยู่ได้ตัวนี้โอเคอยู่ จบเลยดิจบแล้ว
โอ้ปูอลาสก้า โอ้แม่เนาะ
ปู
ปูเนี่ยวะเออ ปูมา
ปูแมว
เอ๊ะ
มันกินนันดีเลยนะฮะ
ก็ใช่
ปูมา
เขาขี่ก็ได้อะ
ไปอย่าง
ปูมา มีไปเชียวยังอีกบ่เกี่ยวกับปูมาเนี่ย
ถ้ากินนักเลงเลยนี่
เอาเลยฮะ
ปูมา
โอ้ศักดิ์สิทธิ์บอกนี่เฮ้ยกินของศักดิ์สิทธิ์ ปูมานะฮะ
ปูมา อันนี้
แบรนด์ดังวะเนี่ย
แบรนด์ดังโอ้
อ้าวหมูตามกันแล้ว
ดินซ่าดินซ่าน้ำดินซ่า แบบนักเตะบานมักใส่เอาขึ้นมาสั่นเอ้าปูมา
ยกคนนี้ใหม่นะ
แสดงว่าปูเดียวกันตัวนี้
อันนี้ว่าแทบเมียนี่มาขายพวกตัวนี่
เนี่ย
เขาพูดเฮ้ยเขาพูด
หมกไก่นี่18บวกเลยตัด
มือน้ำเด้อ
เขาไม่ได้ให้จับเขาจับเขามันมีเราเขาโผล่เขาบอกว่านั่นน่ะ
เอ้า มวนมือมวน
เดี๋ยวเขาจะทานที่สุดละบอสุดละบอ
สุดละบ่ เอาสุดละบ่
ยังสุด
เดี๋ยวละ
ขอบ่วงเนี่ยไม่บอก
โอ้ จับเอง เฮ็ดไปเฮ็ดไป เดี๋ยวแล้ว เปิดคณะเด้อเทบุเทบุดังเปิดคณะตลกเลย โบ๊บ้าโบ๊บ้ากัน
อันนี้นี่เป็นของขึ้นซื้อของ เชียงใหม่นะทุกคนเนาะแคบหมู
แคบหมี
คือก็คือแคบหมู
แม่นบ่
แม่น เขาสิกินกับไอ้สังน้ำพริกอ่อง ไปนะ ดินตายเว้ยซูดินได้ไหมที่วะ ว่าตายกับเจ็บตัวอย่างดินได้ไหมได้ไหมเอาไหมนะตัวอยู่บ้านเดียวนะตัวตินมุกนะ
หลังจาก
ไปใส่ป่ะนี่
หลังจากนั้นตำรวจจับมัน
เอา
เขาคุก
เอา
แต่มันมีของขลัง
ไปยังไงมัน
มีคาถากินผี
โอ้
มันยันประตูรถตำรวจบาทเดียว
เมื่อกี้เนี่ยมันต้องตั้งหลอกเลยเมื่อกี้มึงโต้นซิมกันสองคนมันต้องตั้งหลอกเลยมาไปเลย
บตัดคลิปคิวเฮาแบบเรียวๆท่ามเลยเนี่ยบอตัดเลยเนี่ยเดี๋ยวบอกจะมาดิมุก
มันอะไรบอก
มา
มันถีบประตูรถ
มาพี่มาพี่มาพี่มาอยู่ข้างหลังอ่ะพี่
ถีบมันถีบมาเดียวนะ
โอ้ประตูเนี่ยออกเลย
บอกกับบอกคือเก่าแล้ว ตำรวจลงมา ตีมันตื่นยังไปไหนไปไหน
นี่ผมชิบอกก็จากเขาไอโซนี่หน้าคนนี้ดิ
เอา
ตู้นั่น โอ้ กินสามตุ๊ก ไปเหี่ยว
แหไปเหี่ยวได้เรากินลายโอ้
อันนี้ห้องแท้น้ำกินไหลก็พอดีอยู่บ้านมา
ไปยังไง อิ่ม
เพราะคือน้ำมะพร้าวนี่แต่ว่าข้าวตัวมันจะได้แต่ว่ากินแล้วคือคักนั่นเอง ที่บ้านเขาก็เป็นยังไง
โอ้
กินยังกินน้ำข้าวเนาะ
กินน้ำข้าว
เออ
ไปนอนเลย
โอ้ยเป็นยังไง
เที่ยวเยี่ยว
คุณเว้ย
คุณเว้ย
คุณยังใน TikTok
เหี่ยว
บ่
เหี่ยวตลอด
บอลมากวนนี่ก็เป็นนี่มากวนก็เป็น เนี่ยมากวนก็เป็นกินน้ำข้าวนี่
เออ เอากินเอาข้าว
แนนทอก เออกินแนนทอกนี่กินลายเลย
บ่ผู้เฒ่าบ้านเฮาก็คือเดี๋ยวเป็นนี่เครื่องผู้เฒ่าไว้นี่ได้ยินข่าวไว้นี่ กินน้ำมะพร้าว
โอ้
มืดมือ
คือมันคือ
เป็นเหี่ยว
โอ้จัดเบี้ยอยู่บนมือ
เป็นเหี่ยว
ไอ้ผู้เป็นหาวพานะเบิดมือเราเท่าได้หาวไว้
เราไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน อยากหาพาย บนหนึ่งเราหาพามาได้แล้ว
โอ้มงกุฎมุกลายเว้ยมงกุฎมุกลายเว้ย
โอ้ชอบละ
โอ้วันนี้เราข่าวว่าพ่อใหญ่อยู่บ้านเจ้าเล่าอ่านะ ประตูอยู่บ้านเจ้านะ เรามีเรื่องเล่าลายป่ะ เอ้าประตูอยู่บ้านเจ้าดิ โอ้มันนี่ลืมประตูแล้ว มันยังดิ่งอยู่ประตูก็บอกโซอยู่
น้ำมักโซ่แล้วแหละโซ่โซ่
โซโซไม่ได้โซ อ๋อโซไปใช่ปะ
ได้ผลอยู่บ่แม็ก
ฮะ
ได้ผลอยู่บ่
ก็ธรรมดา
ไม่ยัง
รู้สึกว่ามันบ่นะ
ไม่ยัง
มันก็ต้อง
เพื่อ
ติดอยู่คอนี่
โอ้ยพาไปพิสูจน์ต้นขึ้นเมืองหลวงหมด
อันนี้จิ๊บอันนี้ไม่ทราบซื้อ
เดี๋
ยวถึงรถวางอยู่ซื้อ
ถามหา
ประมาณนั้นแหละความเชื่อ
แมนเขาต้องติดมันเป็นน้องมนต์เนี่ยเนาะเพราะตัวเองมักกินรถแน่นิดนึง
โอ้ยท่านี้เอามาทาอ้อมสะบือ
เอาอย่างค่ะ
เอา อย่างที่เขาบอก
โอ้ยเท่ส่งนี่คือเห็นน่ะเนาะ
เรื่องท่าเนี่ยโอ้
เพลงเขานี่สิอัพลงมือใดเพราะว่าถ่ายเมื่อก่อนมีคนถามแบบฝากซ่องไอ้เท่ไว้ในเด้อใช่ไหม
อ๋อเพลงอีกประมาณ
แกพี่เมา
2-3 วันเนาะ
ขี่รถ
2-3 วันแม่นเริ่ม
เขาอยาก FC เขาจะอยากติดตามนะโอ้น่าสนใจเลยเพลงเขาหาเขาน่าจะฟังแบบจังหวะมันอาจจะมวนน่ะเขาเลยแบบหาติดตามเบิ่งเขาว่าโลกส่องไอ้เท่บอหรือว่าโลกส่องไหน
ฝากไปติดตามอยู่ที่ช่องทางเนาะช่องจอกอฟเนาะจอกอฟ Official เนาะเป็นช่องเพลงหลักๆของเทเองแหละแต่ว่าช่องเทเองเป็นจะลงเป็นคลิป
จอกอฟนี่เป็นภาษาอังกฤษ
แมนเป็นภาษาอังกฤษ
เป็นโอเกะโอเกะดิ
โอ้
เจ้านี่มี J A O
J A O G O L F
อ๋อ Channel ดิ
Channel
โอเคเนาะกลับฝากไปติดตามกันได้นะบ๊ายบายนี่เนาะเพลงบ๊ายบายนี่
ฝากเด้อ
ไก่ชีดาไว้ละเพลงนะ
สองบิ๊กปอง Official เด้อ
แล้วเจ็บคอ
ชั่วแบบนั้นเนาะตอนนี้3 ปลาย3 แสนปลาย
แล้วก็ตัวแล้ว
เด้อบิ๊กแบมเด้อ Official เด้อ
อ๋อ
แบบนี้เด้อเพลง
อ๋ออ๋อคืออาจจะไปซิดเบสสิยังอยู่ในป้าลายอยู่บ่
เป็นไร
โอ้ แน่นอนเนาะ
เอาคือว่าจับไปห้าหอย
หอยไปเลยห้าหอยไปงมเอ้า
หรือว่าหอยมา
เห็นอยู่บ่แหละ
น้องเจมส์ก็เปิดส่องใหม่ๆส่องใหม่เนาะกับแฟนเพิ่น กับแฟนเพิ่นของเจมส์ก็ดี
สองยังสองยัง
ซื้อว่าส่องนี่เรตติ้งดีดีเนาะ สาวเฮ็ดเพลง หยัง คู่ข้องมา โอ้บ่แม่นเนาะ
วันวิวา
โอ้วันวิวาโอ้งานวิวา
งานวิวา
เออผมเอง
ส่งไปได้
ผูกกำ
คู่กรรม
ต้องไปไล่ดิ
โอ้
กล้องเองก่อนที
ไปเนาะทุกคน สำหรับคลิปเฮาแวะกินข้าวเล็กน้อยกับสิเบิร์ดซำนี้เนาะเจอกันอีกคลิปใหม่เจอกันอีกคลิปใหม่เจอกันอีกคลิปใหม่
จอย
ไปแล้วบ๊ายบาย
ขอพี่คลิปแหละ
มากดไว้หน่อย
ไปไปสวัสดี
สวัสดี
อันนี้ EP ทบิด
สวัสดีนะ
EP 2ว้า
EP 2 EP ท
สวัสดี
กินเขา
วันนี้ก็อยู่กับช่อง
ต่อไป
ปากกล้องเลยเนาะอยู่เท่านี้ปากกล้องอยู่เท่าเนาะ
ทุก คนเนี่ยสิว่าให้น้องเจมบ่ได้ได้บ่
กินสิ่งหวานแซ่บๆเนาะ
พอเจอมาอย่างนี้นะ เอกลักษณ์เพิ่นนี่สิหายไปเลยเพราะเป็นตอนนี้เพิ่นกำลังลกแขวลกหยัง
ไปถึงแขว
ลกแขวลกหยังแล้วก็เพิ่นกำลังสิรัดฟันเนาะ
เพื่อนที่ใส่ลวด
แม่นบ่
มากำลังสิใส่หลักหัว
น้ำบักจับ
เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งเนาะเพิ่นอาจจะเฮ็ดคลิปลงไหนเพิ่นก็สิแย่งแขวเพิ่นนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นก็สิ
เออมันก็สิยิง
เออมันก็สิยิงเลยแหละ อ่ะฝากไว้แค่ดูแค่นี้นะทุกคนนะ
เวลายังเลย ไปเถอะ
ไปแล้ว